ฝนก็ตกโปรยปลาย ร้านก็ยังไม่ได้มาเปิดปกติ เพราะว่าไม่มีคนอยู่กับหลานเนาะ อยู่กับหลานไม่มีคนอยู่กับหลาน วันนี้มารับของ มาแล้ว ของที่สั่งมาจากประเทศจีน เมื่อเราไม่มีเงินบาทเราก็ซื้อเป็นเงินกีบ ซื้อเป็นเงินกีบ เพราะว่าจีนกับลาวสัญญากันแล้วว่าจ่ายเป็นเงินกีบก็ได้ จ่ายเป็นเงินหยวนก็ได้ นี่เนาะ ยังไม่ทันได้ติดตั้ง มีเก้าอี้สองตัว โต๊ะกระจกไฟ ประมาณราคาพร้อมกับค่าขนส่งประกอบเรียบร้อย สี่หมื่นห้าพัน บาทในชุดนี้ ชุดนี้ สี่หมื่นห้าพัน บาทจ้า อันนี้ก็คือ โต๊ะ อันนี้แยกต่างหากนะ โต๊ะนี้แยกต่างหาก มาส่งก็มาส่งตอนฝนตกด้วย บอกว่ามันจะโดนน้ำ โดนน้ำ เขาก็รีบมาส่งกัน เพราะเขาก็อยากได้ตังค์เนาะ เขาบอกว่าเครื่องมาแต่เมื่อวานนี้แล้ว แล้วเขาประกอบให้ เขาประกอบให้ เขาก็เลยมาส่งให้ตอนนี้เนาะ พรุ่งนี้เขามีนัดส่งของอีก เขาก็เลยว่ารีบมาส่ง ไม่รอ ไม่รอแล้วนะ มีปลั๊กด้วย แต่เสียดี เสียดาย มันสั้นเกินอ่ะ ไม่ถึงตัวนี้เลย ไม่ถึงปลั๊กที่เราต่อไว้เลยนี่ ต้องได้หา ต้องได้หา ปลั๊กมาสายไฟมาต่อเพิ่มอะ ต้องได้หาสายไฟมาต่อเพิ่ม อันนี้เป็น แอล อี ดี ดอกไฟ แอล อี ดี นี่สัมผัส ปิ๊บปิ๊บ เนาะ ทีนี้ของเราก็ครบแล้ว เหลือแต่วันที่จะมาเปิดปกติ เดี๋ยวก็จะไป ทำป้ายเนาะ ทำป้ายแบบป้ายนี้ แบบป้ายร้านข้างหน้านี่เนาะ จะไปทำไปสั่งไว้เนาะ พอดีวันจันทร์นั่นแหละเนาะถึงจะเปิดเพราะว่า วันจันทร์จะไปรับแม่มาดูแลหลานแทนเรา เราก็จะมาเปิดร้านหาเงินเนาะ มาเปิดร้านหาเงิน อาทิตย์ก่อนว่าจะไปรับแล้ว แต่ก็เห็นตามที่ในอยู่ในคลิปมันแหละเนาะ รถมันพัง <laughs> รถเพเนาะ ภาษาลาวก็คือรถเพ รถเพ รถเสีย นั่นเองเนาะ ไอ้ตู้นี่ก็ <laughs> ม้างใหม่ประกอบใหม่ <laughs> ประกอบไม่ถูก ม้างใหม่ประกอบใหม่ ม้างใหม่ประกอบใหม่อยู่เนาะทุกคนเนาะ โอ้ย ซื้อตัวเขาประกอบซะ แล้วก็จบเรื่อง จะได้ไม่มาทำอีกเนาะ เก้าอี้ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งมันพังอ่ะ เด็กมาเล่นแล้วมันพัง ยังไม่ได้เอาไปซ่อม อันนี้ก็จะมาทำเป็นกระจกหลังเลย จะมาทำเป็นกระจกหลังเลยเนาะ อันนี้ก็ซื้อมาจากจีนเหมือนกันเนาะ ซื้อมาจากจีนเหมือนกัน คนจีนเขารับเงินกีบด้วยไง ก็เลยซื้อมาแต่จีน ถึงจะรอนานหน่อยแต่ก็สวยนะ เนี่ย สวย สวยสวย อาตาเลยทีนี้ถ้าเอาขึ้นเสร็จสรรพเปิดไฟเนี่ยโอ้โห สวย สวยสวยสวยก็ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะ เมื่อวานเมื่อวันอาทิตย์ก็ลืมมาเอาของไหว้กลับไปกินเนาะ ลืมเอาของไหว้กลับไปกินเน่าซะแล้ว เสียดายแหละ นี่ยังเหลือแค่นี้ที่พอกินได้ เดี๋ยวนั่นเน่าแหละ อันนี้ก็พอดีสุกเลย เอากลับไปกินที่บ้านเนาะ ก็ซื้อรองเท้ามาไว้ มาไว้ให้ลูกค้าใส่เข้าร้านด้วย ห้าคู่ ห้าคู่เนาะ ใส่ในห้องน้ำด้วย ใส่เข้าร้านด้วยห้าคู่ อันนี้เป็นเงิน เงิน เงินแม่หมาน เงินแม่หมานก็เอาไว้ที่นี่เป็นขวัญ ขวัญร้าน เงินแม่หมานเมื่อวันเปิดเอาหมาน เนี่ย ได้เท่าไหร่เนาะ ได้แสนเจ็ดสิบ แสนเจ็ดสิบกับซาวบาท ซาวเข้าซาวเข้าเขาว่าน่ะนะ เนาะ แสนเจ็ดสิบ ก็ประมาณห้าร้อยบาทนี่แหละ ได้ห้าร้อยบาท แต่วันเปิดร้านใหม่ๆนั่นแหละ อ่า ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่อวยพรให้เราโชคดี ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนโชคดีเช่นกันเด้อ ขอบคุณทุกคนที่มาดันคลิปและดูคลิปเราจนจบ ขอบคุณมากๆค่ะ มาถึงนี้ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ